มือใหม่หัด paint โมเดลยังไงให้มีมิตินะครับโอเคสวัสดีครับวันนี้พี่ฟ้าใสจาก Paint and Play นะครับจะมาแก้งานให้น้องๆนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำมือใหม่นะครับภายใน ห้า นาทีเราไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ยจะ paint โมเดลยังไงให้เป็นมีมิติมากขึ้นนะครับทีนี้ผลงานตัวนี้นะครับก็จะมาจากน้อง โอเปก นะครับส่งเข้ามาในกลุ่ม Miniature Board Game เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผลงานของน้องโอเปกนะครับเป็นผลงานที่ต้องบอกก่อนนะพี่ให้ประมาณหกคะแนนนะครับเต็มสิบเนื่องจากว่าเขามีการ paint สิ่งที่เรียกว่า base coat นะครับหรือว่าเป็นสีชั้นแรกนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะสีออกมาแน่นนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยคือผลงานมันออกมาดูแบนไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะใช้สีเดียวอย่างเช่นสีน้ำเงินเนี่ยก็สีน้ำเงินอย่างเดียวไปเลยแล้วก็สีแดงนะครับสีขาวเป็นต้นนะครับแล้วก็สีเนื้อนะครับทีนี้จุดที่หักคะแนนนะครับจุดแรกเลยนะก็คือความขรุขระนะครับความขรุขระของพื้นผิวปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา paint แล้วมันออกมาขรุขระแบบนี้นะนะครับวิธีแก้ก็คือลองกลับไปดูว่านะครับมันเป็นมาตั้งแต่ตอนที่เราแบบเขย่าสี primer นะครับหรือว่าสีรองพื้นหรือยังอ่านอกจากนั้นนะครับยังเป็นเรื่องของการระหว่างที่ทาเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยสียังไม่แห้งแล้วเราไปเอาพู่กันไปทาทับไปเรื่อยๆนะครับมันก็อาจจะทำให้มันเกิดผลงานที่แบบเออมันขรุขระมากขึ้นเนื่องจากว่าพอเราทาลงไปแล้วใช่ไหมครับไอ้ layer ที่สองที่สามเนี่ยพอตอนที่สีมันยังไม่แห้งนะครับมันก็จะไปดึงเอาให้เขาเรียกว่า layer ที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันขูออกมาด้วยนะครับดังนั้นก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับหรือถ้าใจร้อนหน่อยนะเอาไดร์เป่าผมช่วยได้นะครับทีนี้ วิธีการแก้งานนะครับก็ใช้ Procreate ในการแก้นะครับโดยกฎของเราก็คืออ่าพี่จะใช้ Procreate โดยที่ไม่ไม่เปลี่ยน layer เลยนะครับก็แบบเป็น layer เดียวแล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับกับการ Paint Model นะครับ ทีนี้ที่เห็นในวิดีโอนี้นะก็คือเราก็นะครับเริ่มต้นจากการเพิ่มนะครับเรื่องของแสงเงาให้น้องนะครับกำมือใหม่เนี่ยเวลาเรา paint อยากให้มีมิติมากขึ้นใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการลองนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า contrast นะครับ contrast เนี่ยก็คือ ความตัดกันระหว่างแสงแล้วก็เงานะครับยกตัวอย่างในคลิปนี้นะครับสังเกตดูว่า Captain America เนี่ยนะครับก็ชุดเกราะสีน้ำเงินชุดชุดสีน้ำเงินใช่ไหมครับแล้วก็มีแบบอ่า element ต่างๆเช่นอ่าเครื่องหนังนะครับแล้วก็มีโล่สีแดงนะครับซึ่งในผลงานแรกเนี่ยอาจจะยังดูแบนๆเพราะว่าไม่ได้มีการเพิ่มแสงและเงานะครับในคลิปที่กำลังทำให้ดูอยู่เนี่ยก็เป็นการอ่าเพิ่มแสงเงาเข้าไปนะครับทีนี้แสงเงาเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องเพิ่มแสงตรงไหนหรือว่าเงาตรงไหนนะครับไว้เดี๋ยว episode ต่อไปเนี่ยจะมาเล่าอีกทีหนึ่งแต่รวมๆแล้วนะครับจุดที่มันควรจะถูกแสงกระทบอะยกตัวอย่างเช่นเราก็ต้องอ่ะยกวิธีง่ายๆเลยเราจินตนาการว่าทิศทางของแสงมาจากไหนสมมตินะทิศทางของแสงมาจากพระอาทิตย์ใช่ไหมครับอย่างตัว Captain America เนี่ยทิศทางจากแสงมาจากด้านซ้ายบนนะครับซ้ายบนมันก็จะกระทบลงมาอาจจะมีแสงสะท้อนนะครับทีนี้เราก็ลองจินตนาการว่า พื้นผิวตรงไหนของโมเดลของเราเนี่ยที่มันหันหน้าเข้าหาทิศทางของแสงนั่นแหละครับคือทิศพื้นผิวที่ควรสว่างและพื้นผิวไหนที่มันหันหน้าหลบแสงเนี่ยก็คือควรจะมืดนะครับยกตัวอย่างอย่างใบหน้า Captain America เนี่ยนะครับจะเห็นว่าฝั่งซ้ายบนเนี่ยสว่างนะครับส่วนหน้าฝั่งขวานะครับก็จะมืดนะครับแล้วก็ drop tone ลงไปนะทีนี้ เวลาที่เราเล่นกับผลงานนะครับชิ้นเล็กเนี่ยก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงด้วยนะว่าเวลาเราสร้างผลงานชิ้นเล็กมากครับสายตาคนมันมองไม่เห็นดังนั้นนะครับผลงานที่เป็น miniature หรือพวก boardgame พวกนี้เราต้องใช้แสงเงาให้มันชัดมากๆเลยนะครับดังนั้นมันจะค่อนข้างออกมาดูโอเวอร์นิดหนึ่งนะเหมือนเราซูมเข้าไปดูเนี่ยมันเหมือนการ์ตูนนะครับแต่พอดูไกลๆเนี่ยมันทำให้งานของเราดูเด่นขึ้นและมีมิติมากขึ้นนะครับทีนี้ทุกคนคำว่ามีมิติเนี่ยอย่างตอนนี้กำลัง paint โล่ให้ดูอยู่นะครับคำว่ามีมิติเนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่างานของเรานะครับมันมีตื้นลึกหนาบางนะครับอย่างเราเห็นโล่เนี่ยถ้าโล่มันสีแดงล้วนหมดเลยมันจะดูแบนนะครับแต่พอเราใส่เงาเข้าไปนะครับใส่ไฮไลท์แล้วก็ shadow นะครับเงาก็คือ shadow ส่วนไฮไลท์เนี่ยคือแสงที่เป็นแสงสว่างใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้มันดูแบบเฮ้ยวิ้งขึ้นมาสะท้อนแสงนะ โอเคสรุปนะครับสำหรับมือใหม่ถ้าอยากให้ผลงานมีมิติมากขึ้นนะครับคือลองเช็คดูครับว่าสีที่เราใช้นะครับมันมีครบสามโทนหรือยังเอาเบื้องต้นเลยนะเอาสามโทนก่อนก็คือนะครับต้องมีสีที่มืดกลางแล้วก็สว่างนะครับกลับมาดูงานของน้องโอเปกนิดหนึ่งนะครับงานน้องโอเปกเนี่ยถือว่ามีโทนกลางแล้วนะครับแต่มันยังไม่มีโทนมืดแล้วก็โทนสว่างสิ่งที่พี่แก้ให้ไปในวิดีโอนี้นะครับก็คืออ่ะเพิ่มเงาให้นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับแสงสะท้อนให้ให้มันแบบสว่างขึ้นใช่ไหมครับก็จะเกิดเป็นมิติขึ้นมานะครับมีมิติที่มันลึกขึ้นอ่ะมีเงาใช่ไหมครับแล้วก็มิติที่มันดูใกล้ขึ้นนะครับก็มีแสงสะท้อนนะครับตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้นะครับทีนี้ถ้าเราไม่มีสีหลากหลายล่ะถ้าแบบสีมีแค่แบบอ่ะมีสีแม่สีเฉยๆใช่ไหมครับแล้วก็มีสีขาวสีดำเนี่ยแค่นี้ก็สามารถผสมเองได้แล้วอยากให้มืดก็ผสมดำอยากให้สว่างก็ผสมสีขาวนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแนวนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วถ้าอยากส่งผลงานเข้ามานะครับมาติดตามกันในเพจ Fit and Fit Paint and Play นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าส่งผลงานเข้ามาเดี๋ยวจะได้เอางานมาแก้ให้แบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครที่นะครับต้องการเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็ COMMENT เข้ามาข้างล่างได้นะครับคิดว่าจะทำเป็นซีรีส์นะครับอ่ะอธิบายต่างๆแล้วก็อาจจะมีสอน paint ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ